เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดเฮ้ย เร็วเร็ว เอาไป ลุย ไปครับ นี่ไงเอาเอา
งูดิดิ มีครับมีมีมี
นู่นน่ะตัวหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเราเห็นแล้วครับ อีกตัวครับ
ครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับวันนี้เบลวิถีคนมอญครับวันนี้มากับพานเหินครับทีมงานครับแล้วก็พานมืดครับคนเดิมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ จับปลา
ตามรถเกี่ยวนี่แหละ
ไปลุยครับพี่น้องไป เหิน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 มานี่เลย
เราตีโค้งเราตีโค้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดเฮ้ย เร็วเร็ว เอาไป ลุย ไปครับ เหินเหินนี่เหิน เหินทางนี้เหิน กบเนี่ย ฮะ
มันกระโดดไปไหนกี่นี่
กบนะ
ผมมาแล้วมาชน
นี่นะอยู่ทางนี้วะ
ก็เพราะรถเกี่ยวถอยรถเกี่ยวถอย
รถเกี่ยวถอย
รถเกี่ยวถอยมันก็ มันกระโดด จะเอามาทานมัน
ก็พอรถเกี่ยวถอย
เอาเอา ได้ไหม
ได้ครับผมได้ครับ
ไหนนี่กบก็ได้จ้า นี่กบน้อยจ้ะ
เฮ้ยปลาช่อนตัวนั้นหายเลย
ไม่ใช่กบเหรอ
กบหรอปลาช่อน
เนี่ย เห็นแต่หลังดำๆกี่นี่
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามา จับนี่เลย
มาแล้วครับกลุ่มแรกครับ
ลองน้ำดิ ลองน้ำดิ
พอได้เล่ม
ไหนไหนไหนเอา มาครับมาหาจับปลาตามเกี่ยวข้าวอ้าวมาแล้วครับช่อนนาหนึ่งตัวจ้ะ
โอ้
สวยเลยเอา
โอ้นี่ตัวนี้ตัว
มา มีมีไหมเอาเอา
งูดิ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 มีครับมีมีมี
นู่นน่ะตัวหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเราเห็นแล้วครับ อีกตัวครับ
อ้าวไอตัวจ้ะ เอาผ่านเมื่อใส่ใส่
นี่ไงตัวนี้นี่ตัวครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว อู้นี่ตัวหนึ่งจ้ะ ช่อนน้อยจ้ะเอา
เฮ้ยมันมีไหลเลยตรงนี้
มีไหมมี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 ไหม
นี่มันทับอยู่นี่ต้องมีแน่นอนเนี่ย
อืมมันเลิกเลิกเลิกเอา น้ำอยู่ฝั่งนี่แหละ
เฮ้ยเสียงอะไรกี่
เสียงไหน เห็นได้ยินเสียง
พอได้ม้วนกันครับ เกี่ยวข้าวครับ
เจิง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 
นี่ครับกำลังเกี่ยวข้าวครับ นาไอรอนครับ มาจับปลาครับ ตามรถเกี่ยว ปลาหมอครับเนี่ย นี่ครับปลาหมอ นี่ก็ปลาหมอจ้ะ โอ้ปลาหมอหลายครับ เหินมาปลาหมอนี่เหิน นี่นี่ปลาหมอตัวหนึ่งเมื่อพอได้ไปกอเบ็ดหนึ่งครับนี่ครับมีแต่ปลาหมอเลยครับเนี่ย นั่นนี่ พอได้ไปกอเบ็ดเนาะ
กอเบ็ดกอเบ็ด
อ่า ปลาหมอหลาย
นี่หมอยังว่า
ปลาหมออย่างมาก ดูที่น่ะช่องช่องท่อน่ะมีไหม ฮะเอาเอาเจอแล้วจ้าเอา
เดี๋ยวมึงไปช่วยหาดิมันช่วยใหญ่อยู่นี่
เอาพี่ไปช่อนใหญ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นสันหลังเอากบก่อนเอากบก่อน
กบเอาได้กบเลยจ้าเอากบก็ได้จ้าเดี๋ยว
รอรอรอนี่แหละ ไม่กูเห็นเลยตะโกมันคู่กบยี่นี่
เอา
จริงจังแค่ไหน
เดี๋ยว
ด้านหลังนี่แหละ
ทีมงานหาปลาช่อนก่อนครับ ตัวงามเลยไหม นั่นนั่นเข้านั่นเหินใช่ไหม ครับมาแล้วครับตัว
เฮ้ยมันเป็นรถนี่มันน้ำตรงนี้เต็มเลย
มันเข้าเข้าร่องนี่เอา นี่ครับไหนโชว์พี่โชว์น้องหน่อยนี่ครับสวยๆเลยจ้ะ เอา
ไม่สวยอ่ะ
ไม่ใช่ตัวนี้นี่ก่อน
ใช่แต่ผมมันเท่าเอ๋ดาวดามีดเลย
เนี่ย ดำมีอีกแก
มาเลยครับ เห็นอีกเยอะ
แสบขา เอาเฮิน ไม่ใช่ตัวเดียวกันหรอ
ว่ามึง ฝั่งนู้นเลยไม่ได้ไปดู
เฮ้ยนี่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 ปลาอะไรมูละมูละมูละ ชอน้อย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 จ้ะ
ไม่ไหน
เอาเอา เอาใส่ถุงจ้ะ
เฮ้ยปลาขาวปลาขาว
ปลาขาวเนี่ย
ขาวหน่อยครับขาวหน่อย
เอา ขาวน้อยจ้ะ อืมเอา
เสียงอะไรจับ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 
เสียงให้มืดวะ ใช่เนี้ย ไปเดินไหม ไปครับกลับครับ ปลาก็ไม่ค่อยมีครับ พอได้ได้ปลาหมอไปก็เบ็ดครับมีแต่ปลาช่อนน้อย มีแต่ปลาช่อนน้อย
ก้อนดีจังหวะ
นั่นเนี่ย
ก้อนใหญ่ฮึบเลย
ไม่แต่เป็นปลาช่อนใหญ่เนาะ
สูบปูวะ
นั่นเนี่ย ไปสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับกลับบ้านแล้วครับ